ติดตามปู่นาคไปด้วยนะครับมาแล้วพอดี
สวัสดีค่ะ ช่องดาพารวยค่ะ วันนี้เราก็มาเกาะติด ปู่นาคมาวัดพระแท่งนะ
ครับครับครับ ตามไปครับตามไปจะได้ ไปตามปู่นาคไปนะครับเนาะไปกราบไหว้ ขอพรอันศักดิ์สิทธิ์จากหลวงพ่อนะครับเนาะ ไปครับ
ตามศรัทธาเลยครับธูปสามเทียนสองดอกไม้หนึ่งปัจจัยแล้วแต่ศรัทธา
สาธุ
เอามาเอามาแม่เอามามา เอาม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 าหมดทุกคนเลยมาปูบริจาคให้หมดทุกคน
ครับ
เก็บไปเลยตัง
ปู่ปู่ใจบุญนะครับเด้อบริจาคพร้อมให้กับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะแล้วก็แอดมินทุกคนก็ได้ดอกไม้ธูปเทียนไปพร้อมๆกันกับพอดีกับแม่
สามเทียนสอง
แม่ครูก็กำลังจัดการอยู่นะครับเนาะ
ดอกไม้หนึ่ง
เอา
เพื่อนำแน่เด้อจ้ะแอดทำอยู่ค่ะทำเพื่อทุกคน
มามาลูกมามาเออ
มาขอพร
เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ
สิได้โชค
ไปพาไปทำบุญกับพ่อท่านนะอันนี้คือรูปหล่อพ่อท่านคือหลวงพ่อวิบูลย์นะที่ปู่เคารพและศรัทธาท่านมากนะ
พ่อพิบูลเพิ่นนะครับเนาะ
จ้ะ
อ่า
ปู่เพิ่นก็ทำบุญเพื่อลูกเพื่อหลานทุกคนนะจ้ะเนาะไปยกมือเอาเด้อจ้ะเด้อ
ขอมาแล้วก็อธิษฐานจิตเนาะค่ะเนาะ
เอาเลยล่ะ
สองดอกไม้หนึ่ง เทียนสองดอกไม้หนึ่งตามไปครับโอ้
ธูปสาม
สามเทียนสองดอกไม้
เทียนสอง
เอาคือยิบทีเดียวได้นะ
ดอกไม้หนึ่ง
โอ้อันนี้เหลือให้หนดจัง อ่า เอฟ ซี ตามมานะคะ วันนี้ดาพารวยก็ได้ตาม ปู่นาค มาทำบุญที่วัด พระแท่ง วัดพระแท่ง
โอ้มาหอดปุ๊บฝนก็ใหญ่ๆนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ อธิษฐานจิตขอพรนำกันเนาะค่ะเนาะ ไปขอมาแล้วก็ขอให้โชคๆมันๆให้ลำๆเรื่อยๆสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ
ช่วงนี้ก็ห่วงงานคือว่าล่ะ ว่าขากล่องมาข้างในนะครับเนาะ
เอาต่อต่อกันไปลูก ต่อกันไปเด้อ
เอาพี่น้องก็อธิษฐานเอาเด้อจ้ะเด้อสิเอาตั้งไว้ให้อ่านเด้อจ้ะเด้อ อ่านเอาเด้อค่ะนี่อ่านเอานี่คือคำบูชาของปู่พิบูลเฮาเนาะค่ะเนาะ พี่น้องอ่านเอาเด้อจ้ะหรือว่าสิแคปเอาก็ได้เด้อจ้ะเด้อ
ระวังมันหยดใส่มือนะลูกนะ
ไหว้หลวงพ่อพิบูล
จ้ะไหว้ปู่พิบูลแล้วก็
แล้วก็หลวงหลวงพ่อใหญ่เฮาเนาะ
อธิษฐานไปพร้อมกันกับปู่นาคเด้อจ้ะเด้ออธิษฐาน ดลบันดาลดลจิตดลใจ ให้กองสลากมาออกหกหก ให้ได้เฮ็ดได้สร้าง
แจ๋แม่แม่แจ๋ให้ป้าไปเรียนโทรศัพท์
อธิษฐานเราเด้อจ้าเด้อนะเราก็
สาธุเด้อค่ะเอฟ
ทองเอาเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอฟ
ซีสาธุเด้อค่ะ
ซียี่สิบสองคน
สาธุคำเดียวกล้องไปทั่วสามแดนโลกธาตุเนาะค่ะเนาะ
สาธุนำเด้อค่ะเด้อ
แม่หลวงพ่อต่อบุญมาเป็น
ค่ะตั้งจิตอธิษฐานไปกับปู่นาคเข้าเนาะค่ะ
มาเที่ยวนะมาทำบุญ
ตาพ่อไว้นี่ดีก็มุย
บ่บ่ทิมหกเจ็ดแล่นบ่
เออตาพ่อไว้นี่ดีก็มุยเลยเนี่ยทำกันหลายคนตาพ่อไว้นี่เห็นคัก
เนาะค่ะเนาะ
เออ
เลขล่าง
เห็นนี่เห็นยังอีกแล้วพ่อไว้
เห็นคักเห็นคัก
เห็นแล้วกันใหญ่เลย
ตัวอยู่ไงเลย
อามาบัดนี้ผู้อันสิไป บูชารูปหล่อ ของหลวงพ่อขึ้นประดิษฐานบนเทิงรถพอเพราะว่าก่อนมือสิบเจ็ดสิออกพ่อก็มาขอพรเพิ่น แล้วก็ได้รูปหล่อเพิ่นไปแล้ว ได้รูปหล่อพ่อเพิ่นไปแล้วมื้อนี้ก็มีความตั้งใจว่าเอามาไม่เพิ่นเบิ่งนะอธิษฐานนี่เพิ่นเบิ่ง ลูกได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคือยังพอว่าให้แล้ว วันนี้วันนี้ก็คือสิไปเอารูปหล่อของหลวงพ่อพิบูลท่าน นะที่ปู่เคารพและศรัทธาท่านมากนะเอาขึ้นไปไว้เทิงรถนะ เอาขึ้นไปไว้เทิงรถแล้วก็บอกพ่อเพิ่นนำว่า ลูกได้ทีได้ทางคือยังพอบอกแล้ว นะก็ให้เพิ่นไปเบิ่งไปแย่งนำอ่าเสร็จแล้วจุดตรงนั้นค่อยว่ากันอ่ะวันนี้แล้วพ่อจะไปหาท่านเจ้ารองเจ้าคณะ
ครับ
รองเจ้าคณะจังหวัดเด้อ บ่จากเสียงเสียมซี่ไปก็สิไล่ตัวอีกนี่
แม่นครับ
เพราะว่านี่ใส่ปูนาคไม่ชอบ เด็ดคือเด็ดเลยนะเพราะนั้น หกหกล่างแปดหกเจ็ดบนเลขอื่นไม่เกี่ยว
ครับ ครับ
เลขอื่นเอาไปซื้อยังก็แล้วแต่นะลูกเด้อเอาขออนุญาตไปครับลูกสุขทุกคน